ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ขากลับเนี่ยโชคร้ายมาก หรือว่าโชคดีโชคดีมากกว่านะเพราะว่าเจอคน
โชคดีด้วยครับ
ถือว่าเจอคนบ้านหัวลิงที่ใจดีมากๆเลยนะครับบังเอิญรถผมเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ฝนตกแรงรถติดติดหลบด้วยแหละฮะก็โชคดีได้ เขาเรียกอะไรนะฮีโร่ดีกว่าเนาะฮีโร่
ไม่
ฮีโร่ฮีโร่ทั้งสามสี่ท่านช่วยกันขึ้นรถมานะครับ ก็คงจะต้องจดจำไปอีกนาน ถ้ามีโอกาสก็อยากจะบอกว่าที่นี่คนบ้านหัวลิงครับ เป็นเจ้าบ้านที่ดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่าถ้ามีเรื่องราวใดๆ ถ้ามาแถวเนี้ย รถติดรถเสียบอกได้เลยครับ ชื่ออะไรครับ เก่งครับ ชื่อเก่งครับ ชื่อเก่ง เก่งสมชื่อครับ ส่วนท่านนี้ครับ
สังครับ
สางครับ อันนี้ก็สถิตอยู่ที่นี่แถวเขาเรียกว่าอะไรชื่อสาง
ครับ
ก็คือมีความมั่นคงแข็งแรงขลังอยู่เรียกว่าขลังนี่หมายว่าอะไรขลังของขลังด้วยไหม
สังครับ
สางอ๋อสางโทษทีโทษทีสางนะฮะสางสางโทษทีส่วนนี้ครับผู้ส่งข่าวครับเป็นคนที่เป็นเรียกว่าเป็นพ่อบ้านด้วย ส่วนแม่บ้านก็ยืนถ่ายรูปอยู่นู่น
นู่นค่ะ เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านคนนี้ใช่ไหม
นี่ลูกมือครับนี่ลูกมือ
ลูกมือใช่ไหม
ลูกน้องครับลูกน้อง
อันนี้ชื่ออะไรนี่คือเป็นเจ้าของบ้านนะ อันนี้เก่งฮะเก่งคนที่อันนี้พี่ชาย ส่วนอันนี้คือลูกมือ
ครับ
ทำขนมจีนหรือเปล่าลูกมือครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อมีครับ
ชื่อมีนะครับอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ ก็ถือว่าผมอิจฉาคนแถวนี้นะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะฮะอ่างเก็บน้ำหน้าแล้งหน้าฝนนี่ก็เย็นฉ่ำสบาย โอกาสนี้ก่อนที่ผมจะกลับบุรีรัมย์นะครับ ไปที่พักต้องขอบพระคุณทั้งสามท่านมากเลยครับ ที่ทำให้การเดินทางวันนี้ จากโชคร้ายกลายเป็นโชคดีครับ เจอเพื่อนดีๆ3คน ถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับก่อนหน่อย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 โอเค ก็ถือโอกาสลาทุกท่านตรงนี้เลยนะครับสวัสดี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 ครับ วันนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะครับ เพราะว่ามาดูนกกระเรียนในวันที่ฝนตกนะครับ ถ้าโชคดีก็คงได้เห็น เพราะว่าตั้งใจจะมาหลายวันแล้วนะครับ แต่มาวันนี้ระหว่างที่ขับรถมาเนี่ยก็ปรากฏว่าฝนเกิดตกพอดี แต่ตอนนี้หายตกแล้วนะครับ ระหว่างที่ขับรถมาจากถนนใหญ่มาตรงนี้เนี่ยมันเป็นถนนดินนะครับ เมื่อกี้ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันว่ารถเราจะติดหล่มไหมแต่ก็ลงเดินมาก่อน แต่ปรากฏว่าไม่ติดนะครับ เพราะนั้นก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำนะครับ เรามองไปนี่ก็จะเห็นฝูงวัวฝูงควาย เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ ถ้าโชคดีเนี่ยก็คงจะได้เห็นนกกระเรียนกันนะครับ แต่ตอนนี้เรามีนกกระเรียนที่รอเราอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ศูนย์วิจัย ถ้าไม่บินมาจริงๆแล้วเราก็ไปดูกันตรงนั้นนะครับ นี่ก็คือหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยนะเป็นที่ทำการชั่วคราวนะครับเป็นอยู่ในความควบคุมของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมาครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งข้างในนี้จะเป็นที่พักของเจ้าที่ดูแลป่านะครับซึ่งตรงนี้เราก็อุ่นใจได้ว่าจะเป็นนกกระเรียนเอยหรือสัตว์ต่างๆที่เป็นนกบินเนี่ยก็ได้รับการคุ้มครองอย่างดีเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะเดินลงไปให้ไกลๆเลยครับแต่ปรากฏว่าพอลงไปปุ๊บเนี่ย ต้องอย่างนี้เลยนะครับรองเท้าแฉะเลยแล้วก็เพราะว่าเราที่เห็นเนี่ย นี่จะเป็นโคลนดูดครับเมื่อกี้เก็บขึ้นไม่ได้ดูดไปครึ่งขาเลยนะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก่อนจะลงไปเนี่ยต้องดูเช็คให้ดูดีว่าโคลนมันดูดไหมเมื่อกี้ตกใจเหมือนกันลงไปวืบเต็มเก็บเต็มขาเลยฮะเก็บขึ้นไม่ได้นะครับ อุ้ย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  อากาศยามเย็นของอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์นี้เป็นอากาศที่สดชื่นมากนะครับมีฝูงนกเต็มท้องฟ้าตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะครับและอยากจะเห็นนกกระเรียนตัวโตๆก็มีให้เห็นด้วยนะครับสนใจที่อยากจะมานี่ก็มาได้ทุกวันบางวันอาจจะโชคดีเหมือนผมครับมาวันที่ฝนตกกะว่าจะมาเล่นที่ท้องทุ่งโอ้โหโคลนเต็มขาเลยนี่ยังแฉะอยู่เลยนะครับอยู่ตรงไหนเลยครับก็อยู่ถนนสายบุรีรัมย์นางรองนะครับพอถึงบ้านสวายสอเนี่ย ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับถามพี่น้องประชาชนแถบนั้นรู้หมดเลยว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากที่มีนกกระเรียนอยู่ตรงไหนเขาก็จะบอกนะครับ